ครับ สวัสดีครับ พบกับเราครับ ช่องแม่น้อยหน่าเพชรจ้า Channel นะครับผม สำหรับตอนเย็นวันนี้นะครับผม สำหรับแลงนี้ครับผม ดูอาการครับ ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้ครับ ลูกชายครับ หลังจากพ่อยังไม่หายนะครับผม ยังไม่หายดีนะครับ ลูกก็หลายขึ้นนับวันนับวันนะครับ นี่ บรรยากาศตอนเย็นๆ ครับผม ไปแล้ว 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 <laughs> ล้ม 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 <laughs> โอ้ย ย่างได้ย่างของขาเจ้าของเอา ออกไปแล้ว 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 ยางรถ คือสิบ่ได้ออกย่างง่ายดอกครับผมเอ้ย ว่า เอ้ย เอ้ย เฮ้ย โอ้ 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 เฮ้ย <laughs> ว่าพ่อลือยังบ่หายดี บ่ได้ออกย่างง่าย ออกกำลังกายในคอกนี่ละ หาเฉพาะเครื่องออกกำลังกายให้อย่างเดียวครับผม นี่ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ ปุ่น โอ้ กล้องเอาบ่ทันเลย <laughs> กล้องเอาบ่ทันเลย กล้องเอาบ่ทันเลย เอาเลย ฟิตเต็มที่เลย ฮึบ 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 พลังเยอะ พลังเยอะ เอา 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 เอ๊ะ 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 คอกต้องแน่นหนาถาวรครับ โอ้ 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 เฮ้ย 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 นั่น ทำไม ทำไม เอา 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 เฮ้ย เฮ้ย มันไปแล้ว ไปแล้ว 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 โอ้ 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 จะดีใจหรือเสียใจหยังน้อนี่น้อ เอา ยา ยา ฮึบ นี่ เตะถึกเหล็กนี่ เห็นบ่ โอ้ บ่เจ็บเลย ไม่เจ็บเลยครับ ไม่เจ็บเลย บ่เจ็บตีนเลย เอา คุณแม่บ่เก็บให้เลยบ่ คุณแม่ไม่เก็บให้เลยนะครับผม คุณแม่ไม่ยอมเก็บให้เลย มาเด้อ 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 มาซ้อมมวยเด้อ มาซ้อมมวยเด้อ ได้กินอย่างนอกคือนิ่งเถอะเนาะ ฮึบฮึบฮึบมาแรงครับมาแรงตึม ตึม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา เอาเอาเอา มึงครับมึงมึง มึงมึง ดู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  ฮึบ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 เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มาเลยมาเลย มาเลยมาต่อยกันเลยนี่มาเลย มึงแม่กับย่างว่นอยู่ครับผม ไม่ได้ออกไปไหนครับยังไม่ได้อาบน้ำเลย ไม่รู้วันไหนจะได้อาบน้ำจะได้ออกไปอาบน้ำครับผม ต้องรอก่อนครับให้พ่อลือก็ยังชั่วก่อนครับผมถึงจะได้ไปอาบน้ำครับ <laughs> เอาดึงปึ้ม เอาดูครับปีนครับท่าพี่พลอยนี่ยังมีอยู่นะครับท่าพี่ชายนะครับผม ท่าพี่ชายก็ยังเหลืออยู่ครับผม หน้า เอา เอาเตะออกแล้วโอ้เอาเขาได้อยู่เว้ยฮึบ ฮึบฮึบฮึบ อืมอืม อืม เฮ้ยนาน เอา ว้าเก่งเก่งเก่งนะครับคนเก่งนะครับผมดูนะครับดูดู โอ้ย เตะถึกไหมเตะถึกไหมเตะถึกไหม นี่มีเสียงด้วยมีเสียงด้วย เอาหมุนวันนี้หมุนเร็วหมุนเร็วเล่นห่วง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 เอ๊ะเอ๊ะเอาเล่นห่วงเลยฮึบฮึบ ฮึบฮึบเล่นห่วงเล่นห่วงเอ้ย เอ้ยเอ้ย นี่ละห่วงยางรถนี่ละห่วงใหญ่ๆนี่ละเอาฮึบหมุนหมุนหมุนเร็วหมุนหมุนเออหมุนเออ เอ๊ะ หมุนหมุนหมุนเลยหมุนเลย ว้ายเสียงหยังออกดังปรดเลย เสียงอะไรออกเสียงอะไรออกครับ โอ้เมื่อย คุณแม่จะเล่นต่อบอกคุณแม่จะเล่นต่อบอก <laughs> นึกว่าคุณแม่สิเล่นต่อเอา ลูกบ่เล่นนึกว่าคุณแม่สิเล่นต่อ มามามานี่แน่นี่แน่ มา <laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ย เตะนะจักหน่อยก็เล็บแตกดอกเตะดินนั่น ดูครับดูดู ดูขาหลังขาหลังเอาคุณแม่โยนเอาคุณแม่ของผมไปทำไมคุณแม่ เอาลอดเอาลอดช่องแคบลอดว่าได้เอา เอา เอาเอา นี่โอ้ เอาคุณแม่คุณแม่ โอ้ยคุณแม่คุณแม่โยนทิ้งเลยนะครับผมตะเร็วตะเร็ว ไปแล้วเฮ้ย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 อย่างน้อเห็นคนมากครับคุณเห็นคนมาไปแล้ว เห็นคนมาครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วเห็นคนมา เห็นคนมาวิ่งเลยนะครับผม นึกว่าจะมีอาหารบ่ นึกว่าจะมีของกิน วิ่งปุ๊บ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 ตุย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 เอาเอา <laughs> ถึกน้ำแน่บ่ได้ถึกฝนแน่บ่ได้เลย หาวคึกคักครับ คึกคักคึกคักมากระโลงขาดเลยบ่ได้ยินเสียงเลย พอเก็บมือเฮ็ดให้บ่ได้ดอก ถ้าบ่เก็บมือของสิได้ยินเสียงป้องแรงป้องแรงป้องแรงนั่นนั่นอย่ามาแรงอย่ามาแรงอย่ามาแรงอย่าแซงทางโค้งห้าม มือขาเพิ่นเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เอา เอ๊ะ มึงครับมือเนื้อหนัง สันหลัง กงกันกล้วยย่างสวยหรูครับผม ดูเนื้อตรงนี้นะครับผม เป็นลันเป็นลันเลย เป็นลันเป็นลันเลยเอาคุณแม่คุณแม่คุณแม่แย่งไปแล้วบุญเอาแลนน้ำแลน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 ปุ๊บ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 ตุ้ย แลนเลยเอา มีเสียงมีเสียงอึ๊บมาแล้วเฮ้ยมีเสียงครับมีเสียงเฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ระวังเตะต่อระวังโดนไหมระวังโดนไหมอีจี้นี่ โอ้ เอา อย่างคักเลย นี่ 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 อึ๊บ โอ้ย ขี่สะ ขี่ไส้ โอ้ย ชนพ่อลือ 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 แล่นมาชนพ่อจังใด เอา เอา นี่ <laughs> อ้าว ออกมาจ้อย เอา เอาเข้าไป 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 ถ้าเล่นล้อรถใหญ่บ่ได้ครับ เดี๋ยวเข้าหัวออกบ่ได้ครับ ก็เลยบ่ต้องให้เล่นเลยล้อรถใหญ่ <laughs> ล้อรถใหญ่ไม่ต้องเล่นครับ เล่นแล้วเดี๋ยวเราเข้าคอออกไม่ได้นะครับผม เล่นล้อรถเล็กนี่นะครับ เด้อ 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 หุ่นไปแล้ว <laughs> โอ้ยครับ บรรยากาศครับ นี่ ของเด็กน้อยครับ ก็อย่าลืมครับ ช่วยเป็นกำลังใจนะครับผม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ช่องแม่น้อยหน่าเพชรจ้า Channel นะครับผม ลือก็ขอบคุณครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็สวัสดีครับผม